สวัสดีครับ มาพบกับผมพรานกบในช่องพรานกบพาลุยครับผม วันนี้ฝนตกหนักตกแรง ออกมาหาอึ่งแล้วครับผม นี่ เจอแล้วครับ เป็นอึ่ง <laughs> อึ่งไม้แดงเนาะ นี่ครับ เฮ้ย แมงเข้าปาก แมงก็หลายหลายครับ ดูบิน ตอมไฟผมจะเข้าตาผมหมดเลยเนี่ย เสียงร้องเกี้ยวเลยครับ แต่ไปก็ <laughs> ไม่ได้เอาของตักมาเนาะ เดี๋ยวเดินมาหาในป่า ไอ้นี่ป่าปาล์มเขาครับ หาดูอึ่งตาอึ่งไปครับ ตัวไงนี่เป็นอึ่งยาง อึ่งอ่างนะครับผม นี่อยู่บนใบไม้เลย ไปเรื่อยๆครับ ตัวนึงครับผม นี่อึ่งไม้แดง ถือว่านั่น แต่ว่าจะมีแต่ตัวผู้ ยังไม่เห็นตัวเมียตัวเลยครับ <laughs> เดี๋ยวต้องเห็นจนได้แหละครับ ฟังเสียงร้องครับ โอ้ ร้องเกี้ยวเลยครับ อึ่งกำลังโผล่ครับ อันนี้ตัวน้อย เดี๋ยวดูตัวนี้ นี่ครับ นี่ตัวนี้ ตัวงามอยู่ครับ โอ้ย วิ่งกระโดด นี่อีกตัวหนึ่งครับผม นี่ครับ มองหน้าจับครับ <laughs> แมงเม่าออก อึ่งออกครับผม เรื่อยๆครับ นี่ครับ อึ่งกระโดนตัวแรกครับผม นี่เอ็ดเป็ดเลย ดู ใจตัวเมีย โอ้ ไข่เต็มท้องครับ ดู ไข่เต็มท้องเลย มาเห็นอึ่งไม้แดงตัวหนึ่งครับผม ข้างๆกัน นี่ครับ นี่ตัวผู้อีกแล้วครับ อึ่งไม้แดง หมานแล้วครับ เรื่อยๆไป ก็เจอเรื่อยๆอยู่ครับ นี่ตัวหนึ่ง ฝนก็เริ่มจะลงเม็ดแล้ว <laughs> มันก็เริ่มขึ้น <laughs> นี่โผล่ดู ยังไม่รู้ มันจากรูได้จกเอา เห็นแต่ลูกตา ก็ฝนเริ่มลงเม็ดครับผม ไม่รู้ว่าผมจะได้ถ่ายได้นานแค่ไหนเนาะ อาจจะไปดูอีกทีนึง ตอนเดี๋ยวผมจะจับกบอีกครับ เพราะว่าดูจับอึ่งสักครู่ แล้วก็จะไปดูจับกบเนาะ อึ่งก็เห็นเรื่อยๆครับ พอได้จับครับ อึ่งไม้แดง อึ่งกระโดนได้ตัวสองตัวอยู่เลยครับ <laughs> ไปเรื่อยๆครับ เผื่อฝนตกแรงเนาะ จะได้ดูอึ่งกระโดน ครับ มาเจออึ่งพร้าวอีกหนึ่งตัวครับผม อึ่งพร้าว นี่เป็นตัวไหนนี่ ตัวเมีย ตัวเมียแต่น้อยนี่ ตัวเมียครับ แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผม โอ้ ส่ำนี้ก็ถือว่าใหญ่กว่าอึ่งไม้แดงอยู่ดอก <laughs> โอเค เก็บครับ อึ่งไม้แดงครับ ตัวสวยอยู่ จะเป็นตัวผู้ คางดำปี๋เลย <laughs> เอ้ย อึ่งตัวเมียไม่ค่อยมีเลยครับ ไม่ค่อยออกเลย ไปทางไหนหมดอึ่งตัวเมีย หาไม่ค่อยมีครับ มีแต่อึ่งตัวผู้ ตัวครับผม ไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าน่าจะเป็นตัวเมีย ใช่ครับนี่ ไข่ <laughs> อย่างนี้สิ ก็โอเคอยู่ครับ มันไข่เนาะ ตัวไม่ค่อยใหญ่ มาอีกหนึ่งครับผม โอ้ย ชันเลยตัวนี้ นี่ ตัวเมีย ตรงนี้ครับ โอ้ ตรงไหน อ่ะ นี่ครับผม อีกหนึ่งตัว ผมเห็นแถวๆนี้ หลบผมเลยนี่ ไปไงล่ะ หายครับ <laughs> โอ้ย เมื่อกี้ยังส่องเห็นอยู่เลยนะ ใครว่าอึ่งไม่ไว หลบไม่เก่งอะ อย่าไปเชื่อนะครับเด้อ หายอย่างไว <laughs> เอ้า ไม่เห็นก็ไม่ได้เอาหนู ครับ นี่ นั่ง คางขาว ตัวเมียครับ ใหญ่ด้วย <laughs> จับครับ บังแต่ไม้ครับ นี่ นี่เป็นตัวผู้นั่นนะครับ ตัวผู้จริงด้วย คางดำ บางทีตัวผู้อยู่บนโคกจับไปไว้ต่อ <laughs> เดี๋ยวมันร้อง วางไว้ เดี๋ยวตัวเมียก็มา ไป ต่อครับ ตัวนี้ครับ อึ่งพร้าวครับ นั่งริมน้ำเลย ส่องมาไม่เห็นนั่ง แต่ว่าเป็นตัวเมียนะครับนี่ ไข่เต็มท้องครับ แต่แอ่งก็เป็นตาร่องครับ แต่ไม่มีร่อง ส่องมาเห็นนั่งอยู่ ก็เลยเดินมาจับ เอา โอ้ เป็นตาร่อง นี่จะอ่อยไว้นี่นี่ <laughs> โอเค เก็บครับ ขับมาเจอแหล่งน้ำก็เลยจอดเอาอึ่งที่ผมจับได้ตัวผู้มาเนาะ ต่อออกมาเลยครับ ตัวหนึ่งครับ ตัวเมีย จอดครับผม บ่อนละตัวสองตัว เชิงจะยากครับ หาอึ่งเยอะแล้วครับ แต่ว่าคนก็เยอะ เอาไปเก็บครับ ฟังเสียงอะไรครับ ได้ยินเสียงผมไหม ผมว่าไม่ได้ยินเสียงผมนี่ <laughs> ได้ยินแต่เสียงอึ่งครับ ไปต่อครับวันนี้ โอ้ ไปเอาไอ้ ได้เอาของตักมาครับผม นี่ เสียงร้อง มาเดินดูบนโคกครับ มันจะมีพอได้ไหม อึ่งเหมือนไม่ค่อยมีตัวเมียครับผม ฝนมันไม่ซ้ำเนาะ ไม่ค่อยมีตัวเมีย มันก็เลยร้องคักจริงครับตรงนี้ สารพัดอึ่ง <laughs> อึ่งไม้แดง อึ่งยาง อึ่งกระโดน มีหมดครับตรงนี้ อึ่งอ่างแล้ว อึ่งอ่าง อึ่งอ่าง อึ่งยางครับ อึ่งไม้แดง แกวก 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 อึ่งกระโดน โงก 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 นอนอยู่ เขาจะจับได้ไหม จับยากมากครับผม ไม่ได้ของตักมา ฟังเสียงเอาครับพี่น้อง เอา ขอจับก่อนครับ เจออึ่งกระโดนอีกหนึ่งตัว นี่ครับผม นี่ หน้าอึ่งกระโดน <laughs> โอ้ย ตัวอะไรนี่ ตัวผู้ครับ ตัวผู้ อ่ะ เก็บครับ อึ่งยางครับ ซ่อนอยู่นี่ครับผม ตัวสวยอยู่ครับนี่ ตัวสวยอยู่ ไปตั้งไกลครับ ไปไม่ได้ ก็เลยกลับมาบ่อนเดิมครับผม มาเลือกเอา อยู่บนใบไม้นี่ อย่างนี้ไม่เอาครับ เอาตัวล่างนี่ครับ อ่ะ เลือกเอา ก็พอได้จับดีอยู่ครับ ตรงนี้ กลับมาจุดเดิม มาหาอึ่งตาเหมือนเดิมครับผม ไปหาอึ่งกระโดนบ่ได้ <coughs> กลับมาหาอึ่งตา ตาก็ตัวสวยอยู่ครับนี่ อ่ะ เก็บครับ หนึ่งตัว เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ยังเป็นตัวผู้อยู่เลยครับผม <laughs> ตัวเมียหายากเลย คางยังดำปี๋เลย อ้าว หลุด <laughs> เร็ว โอ้โห ดูเร็ว โอ้ย แค่ว่าอึ่งช้าไปแล้วนี่ <laughs> จับให้ดูยังเป็นคางดำอยู่เลย ตัวเมียเหรอครับ นี่ ปุ๊บ หงายท้องให้ดู นี่ไข่เต็มท้อง ดำๆ คางขาว นี่แหละครับตัวเมีย เก็บครับ จับเจออึ่งกระโดง จับคู่ เอ้ย อยู่เป็นคู่เลยไงล่ะ นี่ครับ อยู่เป็นคู่เลย เอาออกมา นี่ เป็นคู่เลยครับ ตัวหนึ่งครับ โอ้ แต่ว่าเริ่มหายากแล้วครับผม มันเริ่มเข้ารูมันแล้วมั้งครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็ตัวสวย นี่ นานเจออย่างงี้ครับ มันหายากแล้ว มันจะเข้ารูหมดแล้ว เจอครับผม นี่ โอ้ ดู ใหญ่ครับ ใหญ่จริงตัวนี้ อ้วนตับเลย ไข่ดาครับ ตัวเมียครับผม ไข่ดา ไข่ดา ตัวใหญ่มีไข่พร้อม <laughs> สุดยอด ว่าผมเจอกบอยู่แถวนี้แหละครับ ร้องอยู่เมื่อกี้ อบอบอบ ส่องมาเห็น เห็นแล้วครับ โอ้ ตัวเมีย ตัวผู้ไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ตัวเมีย เออ โอ้ จับแต่ขา เดี๋ยว อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปไหน เฮ้ย นี่ ตัวเมียครับ กบกอดคู่ ตัวหนึ่งครับ ใหญ่ๆ นี่ จะเป็นตัวผู้ โอเค เดี๋ยวก็น่าจะได้หันหัวกลับครับผม หายากแล้ว มีแต่ตัวน้อยๆนะครับ ตัวใหญ่ไม่มีละ เดี๋ยวไปหากบกันครับ ไปดูผลงานอึ่งได้ครับ ผลงานอึ่งครับ แต่อยู่ประมาณ 3 โลครับ กบตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะแยกออกเนาะ ตอนนี้อาจจะไม่เห็นชัดครับผม เดี๋ยวเช้าไปดูอีกทีหนึ่งครับผม ไปหากบกันครับ เจอกบเข้าคู่ครับ แต่ว่าตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่มาก ตัวผู้ตัวเมียส่ำกันเปี้ยะ จับไปดูครับผม นี่ สองตัว นี่ตัวผู้ นี่ตัวเมีย อ่ะ เดี๋ยวจับก่อนครับ จะหลุดมือ ได้มาอีกหนึ่งคู่ครับ <laughs> โอ้ ดูตัวผู้ครับ ดูตัวเมีย โอ้ย ส่ำกันเปี้ยะ น้อยโพด เห็นว่าก็ได้ เอา ไงก็เอา เก็บครับ ได้ขึ้นมาอีกหนึ่งคู่ครับผม โทษนะครับที่ไม่สามารถที่จะ ไอตอนที่จับ เพราะว่าน้ำมันลึกครับ ต้องใช้สองมืองมครับผม เฮ้ย ของติดหน้าอกมาด้วย เฮ้ย อย่างนี้ยังพอว่าเป็นกบครับ <laughs> โอเค เก็บครับ คู่ที่สาม เมื่อกี้ส่องเห็นครับ มันลงตรงนี้แหละครับผม จับคู่เนาะ อันนี้ก็ติด จับคู่ ตรงนี้แหละ ไฟนี่แหละครับ เดี๋ยวงมดูครับว่าจะได้หรือไม่ได้ครับผม ได้ตัวเมียครับผม ตัวผู้ไม่อยู่ ไม่เป็นไรครับ ตัวเมียก็สุดยอดแล้วครับนี่ <laughs> เก็บครับ ส่องมาแต่ไกลครับผม อีกหนึ่งคู่ครับ นี่ ตัวใหญ่ด้วยครับผม โอ้โห นี่ครับ ถ้าอยู่น้ำแค่นี้ไม่มีปัญหาครับผม เก็บครับ จัดมาอีกหนึ่งคู่ครับผม กระโดด กระโดด <coughs> ตรงเนี้ยครับตัวหนึ่ง ยัง เดี๋ยว หาดูก่อนครับ จะได้ไหม ครับ ส่องเห็นกระโดดอยู่ตรงนี้แหละครับเมื่อกี้นี่ แมป ตัวเมียเด้อ ใหญ่อยู่ครับ ต้องเห็นครับผม โอ้ เห็นแล้วครับ โอ้ เป็นคู่ครับ <laughs> กบคู่ ผมดูผิดครับผม นี่กบคู่ จับครับ อุ้ย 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 ตัวเมียหลุด <laughs> เออ จับไม่ถูกตัวเมีย ฮะ ได้แล้วครับผม ตัวผู้ตัวเมียส่ำกันเปี้ยะ เก็บครับ ใกล้เช้าแล้ว ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 ครับผม ก็ได้เวลากลับบ้านครับ เช้าแล้ว <laughs> โอ้ เอาตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าครับ หัวค่ำจับอึ่ง ตกดึกมาจับกบครับผม ไป เดินทางกลับบ้านกันครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกลับบ้านเนาะ ครับ ผลงานของอึ่งครับผม นี่มีอึ่งกระโดนหรืออึ่งเผานะครับผม นี่ไข่ ส่วนมากจะไข่ ตัวผู้มีน้อยครับผม เพราะว่าผมจับบนโคกเนาะ ไข่ <laughs> ผมจับบนโคกครับ ผมไม่ได้จับไอ้ในน้ำเนาะ ถ้าเป็นจับในน้ำมันจะส่วนมากจะเป็นตัวผู้ครับผม ผลงานครับผม ส่วนของอึ่ง เดี๋ยวดูส่วนของกบครับ ดูส่วนของกบครับผม นี่ นี่ครับ ส่วนของกบครับผม ก็ได้ ผมก็คิดว่าประมาณ 4 โลอะครับผม ตัวอวบๆ อ้วนๆ ใหญ่ๆ ครับ อาจจะไม่ชัดเนาะครับเนาะ เอาออกจากถุงไม่ได้ครับ ไม่ได้หักขาครับ เวลาผมจับผมไม่หักขา ผมใส่ถุงเลยครับผม ดูมันจะกระโดดชนกล้องแล้ว ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม พรานกบในช่องพรานกบพาลุยด้วยนะครับ ออกหาอยู่หากิน ตั้งแต่หัวค่ำยันเช้าปกเลยวันนี้ ช่วยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พรานกบพาลุยครับผม คลิปนี้สวัสดีครับ